ใครกันนะ ดาราเสพติดความรุนแรงชอบโดนทำร้ายร่างกายเพื่อให้ผู้ชายมาง้อ เป็นคู่ซี้คนดังในโลกออนไลน์สำหรับฝนโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟมือทองรายการบันเทิงดังมากมายใน YouTube และนินิวเพื่อนรักที่กำลังมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลเช่นกัน ล่าสุดทั้งคู่ได้พากันมาออกรายการโดนเซเทมาที่แพท เมาแตกกับแพทณปภาพิธีกร ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการที่หลายคนให้ความสนใจเมื่อฝนได้เล่าว่า เคยได้ไปคุยกับหลายคนที่อาจจะเป็นคนในวงการบันเทิง ที่เขามีความรุนแรงเกิดขึ้น และเขาก็เสพติดการโดนง้อหลังจากที่โดนตบ เพราะมันจะมีคำพูด เธอฉันขอโทษโน่นนั่นนี่ บางคนเสพติดการง้อเพราะมันดีเหลือเกิน แล้วทำให้โดนแบบนี้เรื่อยๆไม่ยอมเลิก เล่าเป็นวิทยาทาน เรื่องจริงเป็นดาราด้วย ส่วนทางด้านแพทได้ยินก็ตกใจพร้อมเผยว่าเราเคยมีคำถามถ้าเป็นเราเราเลิกแล้ว ครั้งสองครั้งทำไมเขาถึงทน ด้านฝนก็ตอบกลับว่าใช่ เพราะเขาอธิบายเลยว่าเขาเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเสพติดโมเมนต์ดีโมเมนต์นั้น